กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ TUMMADA COOKING EP 2 ก็จะทำ smoothie
smoothie ขี้แตก
ขี้แตก
อ่า
เราจะจับฉลากกัน แต่ก่อนที่เราจะเล่นเกมเราก็จะ บอกให้ฟังว่า TUMMADA COOKING เนี่ย มันมาได้ยังไง
เออ
เราก็คิดว่าตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยอยากจะทำ
รายการ
รายการ
อาหาร
โง่ๆสตูดิโอเล็กๆที่มีแค่กล้อง iPhone เครื่องเดียวกับ ไมค์จากหูฟังแค่นั้น
ก็มายากาแค่นั้นแหละอันนี้เริ่มจากไม่มีอะไรเลย
เราก็คิดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันก็น่าจะเรียบง่ายสบายๆแล้วก็เลยเอา เป็นธรรมดา ไม่ใช่ดิตอนแรกเป็น TUMMADACK COOKING เราก็ตั้งไว้ว่าเป็น TUMMADACK COOKING แล้วก็
บางคนคิดว่าเออเนี่ย ชื่อรายการทำอาหารใช่ไหมก็แบบเถื่อนๆนะก็ทำมาแดกเออ
มันก็เลยตั้งชื่อว่า TUMMADACK ก็เป็น TUMMADACK
ทำมาแดกทำมาแดกเออ
แล้วพอพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยมันกลายเป็น มันมีน้องอ่านว่าธรรมดา
เออ
CK
อ้าวแล้วซีเคียคืออะไร
แล้วก็ CK คืออะไร ก็ cooking ไงพี่อ้าวแล้วก็เลยตั้งเป็นธรรมดา cooking แล้วก็มันก็ตรงตัวด้วยเพราะว่าเราก็คิดว่า
เออไม่ เออไม่เก่งเว้ย เป็นครัวธรรมดา
ทำอาหารง่ายๆที่แบบเดินไปตลาดก็ หาซื้อได้ง่ายๆวันนี้ก็จะมาทำเป็น smoothie ขี้แตกใช่ไหม
อืม
เราก็จะมี ผักผลไม้ของเราอยู่ประมาณ9อย่างก็จะมีกล้วยหอม มีแตงกวา มะเขือแครอท คะน้า วาซาบิมะนาวขิงแล้วก็แอปเปิ้ลเราก็จะมีฉลากอยู่9อัน เราก็จะจับมา เพื่อทำคนละแก้วมาดูกันว่าใครจะทำได้อร่อยกว่ากัน
แต่จริงๆทำออกมามันก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
ไม่แน่
เออ
เราก็จะจับมาแค่ประมาณสัก4หรือ5ดี
สี่ก็พอ
4พอ
เอาง่ายสี่แค่สี่อย่างเนี่ยมันจะกินได้หรือเปล่า
โอเค มาเดี๋ยวขอผมเริ่มก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยว1 2 3 4คะน้าได้คะน้าอันหนึ่ง
กล้องไม่เห็นหรอกอ่านไปเลยได้อะไร
แล้วก็มะนาว
น้ำคะน้า
แอปเปิ้ลโอ้โห
ขิงไหม
วาซาบิไอเวน
วาซาบิ
แล้วก็มาทำกันก่อน
อ่ะ โอเค
คุณแก้วที่2ก็ตามที่ได้มาก็จะมี วาซาบิ แล้วก็มี มะนาว คะน้าแล้วก็แอปเปิ้ลก็เริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยว ทำไปก่อน ก็ ใส่แอปเปิล แล้วแต่ ตามใจ อยากจะใส่เท่าไหร่ก็ใส่ เรา ไม่ตวง ใส่ไปเลย มันต้องอร่อยแน่ๆแอปเปิลเยอะๆ
เออมันมีวาซาบิด้วยนี่ว่า
แล้วก็มีคะน้า เดี๋ยวเป็นเขียวใส่นิดเดียว ใช่ไหมแค่นี้พอ
เยอะไปมั้ง
ลองดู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 เยอะไหม
ไม่เยอะหรอกเออ
ไม่เยอะนะ แล้วก็มะนาว
อ่า ช้อน
แต่เมื่อกี้ลองชิม2ช้อนก็เปรี้ยวอยู่นะ2ช้อนดีกว่า
อืมโอเคโอเค
จะได้มีรสชาติ วาซาบินี่ไฮไลท์เลย วาซาบิ นี่ ดู
อ่า
วาซาบิ น้อยไปปะ
ไม่น้อยหรอก
น้อยไปปะอีกก็ได้อีก
อ่า โซดาล่ะ
โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดก็ได้ตัดไปเรื่อยๆ
ไม่เป็นไร โอเค คิดว่ากินได้
ไม่รู้ ก็ บรรเลง หน้าตาบรรลัยมาก มาแล้วเสร็จ
อืมเหม็นเขียวเลย
ขอเพิ่มได้ไหม เพิ่มแอปเปิ้ลลงไปนิดนึงได้ไหม มะนาวด้วย นี่ยังไม่ได้ชิมเลยนะ ถือเป็น smoothie ดีท็อกแล้วกันโอเค เดี๋ยวใส่แก้ว
เอามาปั้นไหมน้ำแข็งปั้นอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาแก้วก่อน น้ำแร่แก้ว มา กลิ่นเอาไป-3สีเอาไป-5รสชาติโอ้โห เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปเลย มาเมื่อกี้ผมทำไปแล้วแก้วหนึ่งมา
อ่าโอเค
เสร็จไปแล้วตา
มาต่อครับ
คุณอ่ะ4ใบ มา ลุ้นให้ลุ้นให้ มะนาวมะนาวเอามาเลยมะนาว
รอด ใบแรกยังรอดอยู่
แตงกวา
แต่ว่าก็ผิวกินแล้วผิวดี
อะไรเนี่ย
ยาคะน้า
ขิงเฮีย มาอันต่อไป
เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้เราต้องอยู่ที่ดวง มะเขือเทศเป็นสิ่งแรกเป็น <laughs> สิ่งเดียวที่ จากตรงนี้ที่เขาไม่กินไม่ได้ แต่เขาต้องกิน <laughs> มา
โอเคครับ มาจากที่จับได้มีแตงกวาขิงมะนาวมะเขือเทศ
โอเค
มาเริ่มกันเลย มา
โหใส่สองลูกเลยกูแถมเอาไปอีกลูกหนึ่ง
เฮ้ยเราไม่ใส่เยอะ นี่แหละ
เฮ้ยใส่ให้มันเยอะๆดิเฮ้ยมันจะได้รสชาติที่มันดีขึ้น
เรา เนี่ยใส่วะ แต่ว่าแตงกวาใส่ให้เยอะ
แค่นี้
ขิงนี่แค่นี้พอ
ชิ้นเดียวทุยใส่อีก ใส่อีกเลย <laughs> ใส่อีก
อ่ะ
เออชื่อมันก็บอกถ้าไม่ขี้แตกก็ไม่ใช่ smoothie
มะนาว
มือสั่นนะมือสั่น
นี่เว้ยเวลาเชฟมันนะอย่างนี้ ขิงก็บอกขอชิ้นเดียวก็ไม่ได้
พอแล้วเยอะไป
อ่ะ
อืม พอแล้วพอแล้ว
อืมเคยกินน้ำส้มตำป่ะ
เออน้ำส้มตำแต่นี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่
อืม
เรื่องรสชาติเดี๋ยวเราค่อย มารีวิวทีหลัง
แบบเป็ด MK อ่ะคือมัน
อ่ะคุณเทลงไป โอ้ อือหือ หน้าตา เดี๋ยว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  มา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  มาได้เวลา รีวิว สิ่งที่เราได้กันมา
ของกู
ดูจาก รูปร่างหน้าตาแล้วก็เอ้ยมันก็น่าสนใจดีนะ
ดูดิ เหมือนเบียร์เลยอะ เห็นป่ะ
เนี่ยมันก็น่าสนใจดีนะ เนี่ยน่าค้นหาน่าค้นหาแต่มันเหมือน อันนี้มันเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดมากๆเลยนะ กลิ่นมันก็จะกลิ่น
น้ำพริก
เหม็นเขียว ลองดมลองดมดู กลิ่นมัน เหม็นเขียวแล้วก็มีกลิ่นวาซาบิด้วย อ่ะแล้วก็ดูอันนี้ นี่เหมือนน้ำจิ้มอะไรสักอย่าง เดี๋ยวมาลองดูกันว่า รสชาติจะเป็นยังไงมา
3 2 3 2 1คือพร้อมกันแล้วใครไปไหน
<laughs>
ตัดภาพไป
หนึ่ง
กำลัง
สอง
ไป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 
สาม เดี๋ยว
ขอเปิดน้ำรอกัน
มาหนึ่งในชนแก้วกันหน่อยชนแก้วกันหน่อย เอ้ย
ใส่น้ำแข็งไหมเพื่ออรรถรส
ไม่ต้อง <laughs> โอ้ยกินเถอะเอฟ วาซาบิแม่งมา ไอ้เหี้ยวาซาบิแม่งมา ก็ ถือว่า เป็น smoothie ดีท็อกก็แล้วกันแต่เรายังไม่รู้ว่า damage ของมันจะเป็นยังไงนะต้องไปติดตามกันดูนะว่า damage มันจะร้ายแรงขนาดไหน แต่ว่าก็เป็นผักอะน้ำผักก็ดีนะรสชาติก็โอเค
แต่จริงๆควรปรุงให้มันอร่อยมากกว่านี้อืม
ถ้าไม่มีวาซาบิ อ่ะนะคุณลองชิมอ่ะแลกกันชิมแลกกันชิมมา
พอเถอะ
เอ้ยลองมันต้องลอง มันจะรู้ได้ไงว่ามันอร่อยมาชน
ดูน้ำตาเล็ดแล้ว
<laughs> ชน เพื่อ จะลด ชิมดิชิมเลยเร็วหนึ่งสองสาม มากจริง ก็ จบไปแล้วกับ smoothie ขี้แตกของเรานั่นเอง ก็ บอกได้เลยว่าถ้าใคร อยากจะทำน้องๆ คนไหนอยากจะทำก็
เอาจริงๆมันไม่มีใครอยากทำหรอกไอ้แบบเนี้ย
<laughs> ใช้ วิจารณญาณในการทำด้วยนะ
มันไม่มีใครอยากทำ
โอเคมันก็กินได้แหละ แต่ว่าถ้ามันเพิ่มส่วนผสมนี้นิดนึงไม่ใส่บางอย่างไป น้ำผักมันก็ดีนะมันก็ดีต่อสุขภาพแล้วก็ควรจะกินไป
มันก็ควรกินแต่ว่า
นะแต่ว่าอย่าทำแบบนี้
ถ้าปรุง
จะดีกว่าโอเค
<laughs> ปรุงให้มัน กินง่ายๆ โอเค
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก ช่องของเราไว้ด้วย Natpot Studio รายการ
ครับ
TUMMADA Cooking ของเราก็ จะทำไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าใครชอบก็
ครับผม
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมส่วนคลิปแรกที่ใครยังไม่ได้ดูก็ ดูข้างบนได้เลย
ครับผม
เราก็จะทิ้งไว้ให้แล้วก็ ต้องบอกก่อนเลยว่า สตูเราก็ยังเป็นแค่สตู
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา
เหมือนชื่อรายการเลยธรรมดา
ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลย มีแค่ iPhone กับ หูฟังเอาไว้อัดแค่นั้น
เรตติ้งมันยังไม่ค่อยดีครับ
แล้วก็ ถ้าคลิปหน้ามีคนดู คลิปนี้มีคนดูเยอะ คลิปหน้าเราอาจจะมี green screen ข้างหลัง อาจจะได้ไป
เปลี่ยนพื้นหลังให้
อัดกันในอวกาศก็ได้ ใครจะไปรู้
ใช่
โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับ